7 คำทำนายอนาคตโลกที่คุณต้องอึ้ง ณ ปี 2030 อีก 15 ปีข้างหน้าโดยบิลเกต สิ่งที่เขากล่าวไว้สะเทือนโลกเสมอสำหรับบิลเกต มหาเศรษฐีผู้ก่อตั้งบริษัท Microsoft ผู้มีวิสัยทัศน์กว้างไกล ดังที่ปรากฏให้เราเห็นและนี่คือ 7 คำทำนายที่เกตได้กล่าวไว้ ในระหว่าง 2-3 ปีที่ผ่านมา ว่าในอีก 15 ปีข้างหน้า ปี 2030 7 คำทำนายที่เกตกล่าวไว้ในระหว่าง 2-3 ปี โลกจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันค่ะ 1. นับจากวันนี้ไปอีก 15 ปีข้างหน้า เชื้อโรคร้ายอาจจะฆ่าชีวิตคน 33 ล้านคน ภายในเวลาไม่ถึง 1 ปี เกตได้กล่าวในงาน Munich Security Conference ถึงคำเตือนของนักระบาดวิทยา ถึงเชื้อโรคที่แพร่กระจายทางอากาศอย่างรวดเร็ว และอาจฆ่าชีวิตคนมากกว่า 30 ล้านคน ในเวลาไม่ถึง 1 ปี โดยสาเหตุอาจมาจากการกลายพันธุ์ของเชื้อ อุบัติเหตุหรือการก่อการร้าย แม้คำกล่าวนี้จะฟังดูเหลือเชื่อ แต่เหตุการณ์คล้ายๆกันนี้ ก็เคยเกิดขึ้นแล้วเมื่อครั้งเกิดโรคกาฬมรณะ ซึ่งมีผู้เสียชีวิตถึง1 ใน 3 ของทวีปยุโรป หรือการระบาดของไข้หวัดใหญ่ในสเปน เมื่อปี 1918 มีผู้เสียชีวิตราว 50 ถึง 100 ล้านคน 2. ทวีปแอฟริกาจะสามารถพึ่งพาตนเองได้ทั้งหมดในการผลิตอาหาร ทวีปแอฟริกาอาจมีภาพลักษณ์ที่แร้นแค้น แต่บิลเกตเชื่อว่าทั้งทวีปจะสามารถพึ่งพาตนในการผลิตอาหารเองทั้งหมดได้อย่างแน่นอน โดยปัจจัยการเปลี่ยนแปลง 3 ประการ คือ 1. พันธุ์พืชและปุ๋ยที่ถูกพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น ซึ่งจะมอบคุณค่าทางโภชนาการที่มากพอ และมีการเจริญเติบโตที่ดีในพื้นที่ 2. การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ซึ่งจะช่วยให้การกระจายสินค้าเป็นไปได้ดียิ่งขึ้น อย่างเช่นการขยายถนนระหว่างแหล่งผลิตและแหล่งกระจายสินค้าในกาลหน้า และ 3. การมีโทรศัพท์มือถือ จะช่วยให้การรับข้อมูลข่าวสารที่จำเป็นง่ายขึ้นในวงกว้าง เช่นรายงานสภาพอากาศและราคาสินค้าในท้องตลาด 3. ชีวิตของคนยากจนจะถูกเปลี่ยนด้วยโมบายแบงกิ้ง ธนาคารอิเล็กทรอนิกส์ จะเข้ามาช่วยผู้คนยากไร้เก็บรักษาเงินในรูปแบบดิจิทัล เกตกล่าวในจดหมายประจำปี 2015 ของเขาว่าภายในปี 2030 คน 2,000 ล้านคน ที่ไม่มีบัญชีธนาคารในปัจจุบัน พวกเขาจะเก็บและจ่ายเงินผ่านโทรศัพท์มือถือ และสำคัญกว่านั้น คือการให้บริการทางการเงินเต็มรูปแบบของธนาคาร ในโทรศัพท์มือถือ ที่จะช่วยให้ผู้คนสามารถเข้าถึงบริการต่างๆ เช่น บัญชีเงินฝากที่มีดอกเบี้ย เครดิต และประกันได้ 4. ในปี 2035 คือแทบจะไม่มีประเทศยากจนในโลกอีกต่อไป นี่คือข่าวดีที่สุด ในจดหมายประจำปี 2014 เกตได้เขียนโต้มายาคติที่ว่า ประเทศยากจนก็จะจนต่อไป ด้วยการนำเสนอข้อเท็จจริง เกี่ยวกับการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศต่างๆ ในช่วงของชีวิตของเกต เชื่อมั่นว่า เมื่อปี 2035 มาถึง โลกจะแทบไม่มีประเทศยากจนอีกต่อไป โดยทุกๆประเทศจะกลายมาเป็นประเทศรายได้ระดับกลางถึงล่างหรือรวยกว่านั้น โดยประเทศต่างๆจะเรียนรู้จากประเทศเพื่อนบ้านที่มีประสบความสำเร็จ รวมถึงได้รับความช่วยเหลือจากนวัตกรรมต่างๆ เช่นวัคซีนใหม่ๆ พันธุ์พืชที่ดีขึ้น และการปฏิวัติดิจิทัล 3. จะมีการค้นพบพลังงานสะอาดที่จะเปลี่ยนโลกภายในปี 2030 คำทำนายนี้มีขึ้นในปี 2016 และแม้เกตไม่ได้เอ่ยว่าพลังงานสะอาดที่ว่านี้คืออะไร เขาก็ได้ประกาศถึงแผนการลงทุน 2,000 ล้านเหรียญสหรัฐ ในเทคโนโลยีเกี่ยวกับพลังงานทดแทน เกตกล่าวถึงความจำเป็นของการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง ในเทคโนโลยีที่จะเปลี่ยนโลก เพื่อยับยั้งโศกนาฏกรรมของภาวะโลกร้อน ซึ่งเทคโนโลยีพลังงานทดแทนในปัจจุบันนั้น ยังไม่สามารถรองรับความต้องการ ของการใช้พลังงานในอนาคตได้เพียงพอ 6. มนุษย์สูญเสียงานจำนวนมากในเทคโนโลยีออโตเมชัน ในการสัมภาษณ์กับเว็บไซต์หนึ่ง เกตได้พูดถึงอนาคตของการจ้างงานดัง ที่ผู้นำในวงการคนอื่นๆพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ถึงการที่หุ่นยนต์จะเข้ามาทำงานแทนมนุษย์ในอนาคต โดยเกตเสนอความคิดให้รัฐบาลเก็บภาษี ผู้ที่ใช้หุ่นยนต์ และนำรายได้ในส่วนดังกล่าว ไปเป็นทุนในการจ้างงาน ในตำแหน่งที่มีความต้องการในตลาดโลก และเหมาะสมกับความสามารถของมนุษย์เลย เช่นการดูแลผู้สูงอายุหรือการทำงานกับเด็ก เกตกล่าวว่าการนำเทคโนโลยีเข้ามาทดแทนมนุษย์นั้น จะเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วและพร้อมกันในหลายอุตสาหกรรม จึงมีความจำเป็นจะต้องมีการจัดการ กับตำแหน่งงานที่จะถูกแทนที่โดยหุ่นยนต์อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งการเก็บภาษีผู้ใช้หุ่นยนต์ก็จะเป็นหนทางหนึ่งในการชะลอการเข้ามาของหุ่นยนต์ดังกล่าว และ 7 โรคโปลิโอจะถูกกำจัดไปจากโลกในปี 2019 โรคโปลิโอเคยเป็นโรคร้ายที่เป็นที่หวาดกลัว และฆ่าชีวิตเด็กจำนวนไม่น้อยในศตวรรษที่ผ่านมา ในจดหมายประจำปี 2013 เกตเผยสถิติการแพร่กระจายของโปลิโอที่ลดลง จนมีสถานะการระบาดอยู่ใน 3 ประเทศทั่วโลกเท่านั้น เกตกล่าวถึงปัจจัยสำคัญ ในการกำจัดโปลิโอ ว่าคือการวัดผลและการประเมินคุณภาพของบริการสาธารณสุขที่แม่นยำ ซึ่งนอกจากจะมีประโยชน์ต่อโครงการของการกำจัดโปลิโอแล้ว ยังจะกลายมาเป็นรากฐานของระบบการติดตาม และประเมินผลของบริการด้านสุขภาพต่อไป Climate Clock นาฬิกานับถอยหลังสู่หายนะโลกร้อน เราเหลือเวลาแค่ 7 ปี ขณะนี้โลกกำลังเผชิญอุณหภูมิที่สูงขึ้น เฉลี่ย 1.1 องศา หากเปรียบเทียบกับระดับอุณหภูมิเฉลี่ยต่อยุคอุตสาหกรรม ปี 1850 ถึงปี 1900 ที่ทำให้เราเผชิญสภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลง ร้อนหนัก แล้งหนัก ไฟป่า และน้ำแข็งละลาย โลกเหลือเวลาแค่ 7 ปี ผุด Climate Clock นาฬิกานับถอยหลัง สู่หายนะโลกร้อนแบบไม่มีวันเหมือนเดิม เวลาที่เหลือเร่งช่วยโลกมุ่งสู่คาร์บอนศูนย์ ไม่ให้อุณหภูมิโลกสูงเกิน 1.5 องศาให้ได้ เพราะโลกมี deadline และขีดจำกัด ผุด Climate Clock นาฬิกานับถอยหลังสู่หายนะโลกร้อน เราเหลือเวลาแค่ 7 ปี ในการช่วยโลกมุ่งสู่คาร์บอนศูนย์ ไม่ให้อุณหภูมิโลกสูงเกิน 1.5 องศา ก่อนที่เราจะเผชิญหายนะโลกร้อน แบบไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิม หรือเวลาอาจจะน้อยกว่านั้น ขึ้นอยู่กับเราทุกคน ขณะนี้โลกกำลังเผชิญอุณหภูมิที่สูงขึ้น เฉลี่ย 1.1 องศา หากเปรียบเทียบกับระดับอุณหภูมิเฉลี่ย ก่อนยุคอุตสาหกรรม ปี 1850 ถึงปี 1900 ที่ทำให้เราเผชิญสภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลง ร้อนหนัก แล้งหนักไฟป่า น้ำแข็งละลาย ระดับน้ำทะเลสูงขึ้นการสูญพันธุ์ และอื่นๆที่คาดการณ์มิได้ ทั่วโลกจึงมีข้อตกลงร่วมกัน ในความตกลงปารีสที่จะให้อุณหภูมิโลกไม่สูงกว่า 2 องศา และพยายาม limit ไม่ให้เกิน 1.5 องศา เพราะหากโลกร้อนเกิน 1.5 หรือ 2 องศาเซลเซียส หรือมากกว่านั้น เราอาจจะเผชิญวิกฤตสภาพภูมิอากาศที่ไม่สามารถย้อนกลับได้ ผลกระทบต่อสภาพภูมิอากาศนั้นจะรุนแรงกว่านี้หลายเท่าตัว ซึ่งสิ่งที่ทำให้อุณหภูมิโลกสูงขึ้น ก็คือก๊าซเรือนกระจก ก๊าซคาร์บอนที่ถูกปล่อยออกมาอย่างมหาศาลจากกิจกรรมต่างๆของเรา ทำให้เกิดภาวะเรือนกระจกฝาชีครอบความร้อน ทั่วโลกจึงมีความมุ่งมั่น ในการ limit จำกัดปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอน ที่ถูกปล่อยสู่ชั้นบรรยากาศ เพื่อที่จะไม่ให้อุณหภูมิสูงเกิน 1.5 องศาเซลเซียส เราจึงมีปริมาณจำกัดของก๊าซเรือนกระจกที่สามารถปล่อยได้เรียกว่า carbon budget และหากเรายังปล่อยก๊าซเรือนกระจกอยู่แบบนี้ เรามีเวลาเหลือเท่าไหร่กัน ก่อนที่เราจะใช้ carbon budget นี้หมด คือปล่อยคาร์บอนเกิน และทำให้อุณหภูมิสูงขึ้นเกิน 1.5 องศา หรือ 2 องศา นาฬิกานับถอยหลังนี้คงเป็นสิ่งย้ำเตือน ให้เราเร่งลงมือปฏิบัติในวันนี้ ในการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนจากกิจกรรมในชีวิตของเรา เพื่อไม่ให้อุณหภูมิโลกสูงเกิน 1.5 หรือ 2 องศา ที่เราจะทำให้เราเผชิญหายนะในอีก 7 ปีข้างหน้า หรือ 25 ปีข้างหน้า โดยนาฬิกานี้เปรียบเสมือนการนับถอยหลังสู่หายนะ ที่เราทุกคนจะต้องเผชิญเหมือนกัน หากไม่ลงมือทำอะไรเลย เพราะฉะนั้นเราทุกคนทุกภาคส่วน จะต้องร่วมมือกันในการมุ่งสู่เป้าหมายปล่อยคาร์บอนศูนย์เพื่อเราทุกคนเอง ขณะนี้หลายๆเมืองที่นำ Climate Clock ที่ไปติดตามตึกต่างๆ อย่างในเบอร์ลิน นิวยอร์ก และปารีส เพื่อย้ำเตือนผู้คนให้ตื่นตระหนักถึงความเร่งด่วน ในการลงมือ take action กับเรื่องสภาพภูมิอากาศ โดยทุกท่านเองก็สามารถมีนาฬิกานับถอยหลังนี้ไว้ที่บ้าน มือถือหรือเมืองของตัวเอง เพื่อย้ำเตือนตัวเองตลอดเวลา ว่านี่คือเวลาที่เหลือที่เราจะช่วยโลกได้ และอย่าลืมว่าโลกมี deadline และขีดจำกัดของมัน